เอ้า เจ้าเป็นแบบนี้ไผสิอยู่นำได้วะทั้งโซกโปรกทั้งโซโมกไผสิทนอยู่นำ
โอ้คนแบบนี้ก็มีเว้ยอยู่กันมาตั้งนาน
กะตะกี้มึงเป็นแบบนี้น่ะเด็ก
ไปกันเลยเว้ย
เอาหมาไปนำแหม่
พบกับพวกเราอีกแล้วนะครับผมเชอมี่นะครับผม ก็ครับผมวันนี้นะครับ เราก็จะมาแกล้งแฟนนะครับผม ก็นะครับผม ผมได้เตรียมการไว้มาประมาณสามถึงสี่วันนะครับสามถึงสี่วันผม ไม่ได้อาบน้ำนะครับ ไม่ได้อาบน้ำแล้วก็ผมก็เอา ขนมเวลากินผมก็ทิ้งมั่วนะครับ แล้วก็เสื้อผ้าเนี่ย ผมไม่อาบน้ำใช่ไหมผมเปลี่ยนเสื้อผ้าอย่างนี้ ผมจะถอดออกถอดออกแล้วก็โยนทิ้งมั่วไปเลยนะครับ ก็ตอนนี้ฟ้านะครับแฟนผมนะครับ เริ่มทนไม่ไหวนะครับ กับพฤติกรรมของผมแล้วนะครับ ก็หลายวันแล้วนะครับ วันนี้ก็หน้า หน้าหงิกหน้างอทั้งวันเลยก็ว่าได้นะครับนี่แฟนผมอยู่ในห้องนะครับผมอยู่ในบ้านนะครับ คงไม่ได้ยินที่พวกผมพูดครับ หน้าหงิกหน้างอมากเลยนะครับ ก็น่าจะถึงขีดจำกัดแล้วนะครับ แล้วผมก็จะลองทำคลิปดูนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ผมเข้าไปหาแฟนเมื่อกี้ก็ วินวิน แบบทะเลาะกันแบบนิดหน่อยแล้วนะครับ ก็สงสัยว่าน่าจะถึงขีดจำกัดแล้วผมก็เลยเตรียมการถ่ายคลิปครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ครับนะครับ ตอนนี้ก็พูดเสียงดังแล้วครับเพราะว่าห้องอยู่ใกล้ๆครับ ก็นะครับผมก็จะเอากล้องตั้งไว้แล้วก็จะรอแฟนผมออกมานะครับดูดูดูครับทีมงานเตรียมตัวแล้วครับ ทีมงาน standby รอแล้วนะครับ ก็นะครับผมก็จะตั้งกล้องกันไว้ตรงนี้นะครับ ก็นะครับ กล้องก็จะอยู่ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวเรารอแฟนเราออกมาครับผม
แก้ม
เนี่ย
มึงเฮ็ดจังสิ มึงแน่กินอิหยังก็โหกอยู่นี่
เนี่ย เพิ่งมา
ก็มึงกินนี่กินก็ทิ้งมั่วซั่วกูก็เก็บน้ำก้น น้ำก็บ่ไปอาบ แล้วมึงจะเอาจังได
มันหนาวมันหนาว
มันหนาวหยังร้อนปะนี่หนาวหยัง มึงน่ะมันซกมกเกินไปแล้วเด้เกม
มันหมกอย่างนี้ทำนี้ก็รับไม่ได้ปะ
เออกูรับบ่ได้ดอก มึงก็ไปอยู่กับคนอื่นติล่ะ
โอ้ มันหนาวมันหนาวคนอย่างโรคโควิดโอ้
โควิดบานมึงติ มึงเกี่ยวหยังกัน เขาได้ห้ามอาบน้ำอยู่บ่มึงจะสันดานมึงแหละมึงบ่มักอาบน้ำอยู่แล้วอะ
อืมครับอืมอืมกว้างครับเว้ย เหนียงพวกครับ หัว โอ้ยไม่นี่หยังวะ ฮะ
เชิญ
เชื่อนี่หยัง
ไปอยู่ที่อื่น อยู่หม้องอื่นดีล่ะ
พี่เฮ็ดแบบนี้
เอ้า เจ้าเป็นแบบนี้ไผสิอยู่นำได้วะทั้งสกปรกทั้งสกปรกไผสิทนอยู่นำ
โอ้คนแบบนี้ก็มีเว้ยอยู่กันมาตั้งนาน
กะตะกี้มึงเป็นแบบนี้น่ะเด็ก
ไปกันเลยเว้ย
เอาหมาไปนำแหม่
นี่ลูก สำลียังอยู่กับพ่อ หาเส้นน้ำตาให้พ่อเด้อลูกเด้อ เราแม่ผมขึ้นนะตู้
ก็เข้าใจในวันนี้บ่มีเจ้าแล้ว ดวงแก้วก้อนคำจากไกล เจ็บแท้เด้มันเจ็บแท้เด้คือจั่งสิตาย บ่อาจหายลบเลือนจากใจได้ ตายอ้ายตาย เขาก็กินบ่ได้ นั่งร้องไห้ อยากบอกหากว่าคอยฮักเจ้าคงบ่มีโอกาสเว้าในยามเช้าตื่นมาบ่มีเจ้าแล้ว เตียงเคยอยู่เฮาเคยนอนปอดหมอนที่เจ้าเคยใช้ยังเก็บไว้แทนใจน้องลาอยู่เด้อ
โบกมือที่ละ <sighs> ก็ตอนนี้นะครับผม แฟนผมน่าจะโกรธจริงๆแล้วนะครับก็ของจริงนะครับผม น่าจะได้ไปอยู่บ้านเพื่อนสัก สองสามวันนะครับ ไม่งั้นก็วันสองวันนะครับผม ก็ใครที่อยากให้ผม ทำคลิปง้อแฟนมานะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ก็ ถ้าผู้ชายที่ทำตัวซกมก หรือว่าไม่ดูแลตัวเองหรือว่า ไปทิ้งขยะรอบบ้านแบบนี้ผู้หญิงที่ไหนก็รับไม่ได้นะครับผม มันเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ก็ ให้ดูๆไว้นะครับ ว่าถ้าทำตัวแบบนี้จะเป็นยังไงนะครับผม ก็นี่ก็คือตัวอย่างนะครับ ผมก็ลองวางแผนมาสองสามวันแล้ว ก็ประมาณนี้นะครับ ผลที่ออกมาครับ ถ้าเราทำตัวไม่ดีมากๆ ใครเขาจะไปรับได้ใช่ไหมครับ ก็ถ้า คลิปต่อไปถ้าอยากให้ผมทำคลิปง้อแฟนก็อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กด subscribe กดติดตามพวกผมด้วยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ พวกเราเฉิมมี่ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามพวกเรานะครับผม